ครับก็ก่อนอื่นนะครับครูก็สวัสดีนะครับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านทุกๆคนนะครับ ครูชื่อพีรวิทย์ซื่อสกุลรัตน์นะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ วันนี้เนี่ยครูทำหน้าที่ในการสอนวิชาประวัติศาสตร์ม หนึ่งนะครับซึ่งในชั้นเรียนเนี่ยก่อนที่เราจะมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนาะครูได้สอนไปแล้วในเรื่องของการสถาปนากรุงสุโขทัยใช่ไหมครับว่าคนที่สถาปนากรุงสุโขทัยคือใครเอ่ยจำได้ไหมที่ครูสอนในห้อง อ่าพ่อขุนศรีอินทราทิตใช่ไหมครับอ่าเป็นผู้สถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นนะครับแล้วก็เป็นกษัตริย์องค์แรกของกรุงสุโขทัยด้วยนะครับส่วนวันนี้เนี่ยครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของสภาพสังคมในสมัยสุโขทัยนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับให้นักเรียนได้ศึกษากันนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับคลิปวิดีโอนี้นักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูย้อนหลังได้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวครูจะไปอย่างช้าๆนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับ ครับอ่าก่อนเรียนเนาะนะครับเดี๋ยวครูมีรูปภาพให้นักเรียนดูอยู่ด้วยกันสามรูปนะครับอ่านักเรียนจำไว้นะครับมีอยู่สามรูปนะครับอ่ามีสามรูปเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันสักนิดหนึ่งเป็นการเขาเรียกว่า ทดสอบนะครับมาทดสอบกันเล่นๆนะครับมาทักสามรูปนะครับให้นักเรียนดูรูปภาพสามรูปนี้เอาไว้นะครับ จำไว้นะครับเดี๋ยวครูจะมีคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับนักเรียนลองดูนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะครับจากสามรูปภาพข้างต้นนี้กลุ่มบุคคลในภาพนะครับกลุ่มบุคคลในภาพนะครับสันนิษฐานว่าเป็นกลุ่มชนชั้นปกครองในสังคมนะครับเป็นกลุ่มชนชั้นปกครองในสังคมนะครับเป็นรูปภาพใดนักเรียนคิดว่านะครับ ดูใหม่นะครับกลุ่มใดเป็นชนชั้นปกครองนะครับครูให้ดูใหม่กลุ่มใดเป็นชนชั้นปกครองนะครับและนักเรียนมีวิธีการสังเกตยังไงครับว่าเขาเป็นชนชั้นปกครองนะครับ อตอบได้ไหมเอ่ยนะครับ คำตอบก็คือ อภาพที่หนึ่งครับเป็นภาพที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นภาพปูนปั้นจากวัดพระยาภัยหลวงจังหวัดสุโขทัยนะครับสังเกตได้ยังไงว่าเขาเป็นชนชั้นปกครองก็คือเราสังเกตจากการแต่งกายนะครับการแต่งกายนะครับเห็นไหมเป็นการแต่งกายของคนในสมัยสุโขทัยแต่งกายแบบพระมหากษัตริย์เห็นไหมครับนักเรียนจะสังเกตว่ามีการ ใส่มงกุฎนะครับใส่มงกุฎใส่เครื่องประดับต่างๆนะครับที่แสดงถึงเครื่องยศนะครับแสดงถึงเครื่องยศนะครับ ต่อมาครับ อันที่สองเห็นไหมครับอันที่สอง อันที่สองเนี่ยจากภาพที่สองเนี่ยนักเรียนคิดว่านะครับ เป็นบุคคลกลุ่มใดในสมัยสุโขทัยนะครับโดยบุคคลเหล่านี้เนี่ยมีสถานภาพและบทบาทอย่างไรนักเรียนดูรูปที่สองครับนักเรียนคิดว่าเขาเป็นใครเอ่ยนะในสมัยสุโขทัยคิดว่าเขาเป็นใครนะครับ ดู อ่ะยากไหมอันนี้คิดว่าไม่น่าจะยากเนาะอ่าดูแล้วเขาเหมือนเหมือนเหมือนอะไรเอ่ยนะอ่ามีการพนมมือนะครับดูจากชุดที่ใส่นะครับอ่าเฉลยเลยแล้วกันเนาะอ่าก็คือสถานภาพก็คือเป็นพระสงฆ์นะครับอ่าพระสงฆ์มีบทบาทนะครับบทบาทในการอบรมสั่งสอนให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักพระพุทธศาสนาให้กับคนในกลุ่มสังคมของสุโขทัยนั่นเองนะครับ ต่อมารูปที่สามเนาะอ่ารูปที่สามรูปนี้เนี่ยทายเหมือนเดิมเลยครับผมครูถามว่ารูปที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มบุคคลในสมัยสุโขทัยโดยกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยมีสถานภาพและบทบาทอย่างไรบ้างนี่พอจะเดาได้ไหมว่าเขาเป็นใครในสมัยสุโขทัยนะครับดูจากรูปปั้นของเขานะครับอ่านึกออกไหมพอนึกออกไหมว่าเขาเป็นใครดูจากลักษณะท่าทางนะครับเสื้อผ้าที่เขาใส่นะครับอ่าเสื้อผ้าที่เขาใส่อ่ะครูเฉลยเลยละกันนะครับอ่าสถานภาพของรูปที่สามเนี่ยก็คือเป็นพวกไพร่หรือว่าสามัญชนคนธรรมดานั่นเองนะครับบทบาทหน้าที่ของเขาก็คือมีหน้าที่ในการถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานนะครับให้กับชนชั้นปกครองชั่วระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับเช่นในช่วงของศึกสงครามนะครับผู้ชายก็จะต้องไปออกรบนะครับผู้หญิงก็จะต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวหรือว่าเก็บเสบียงให้กับผู้ชายที่ว่าไปออกรบนั่นเองนะครับเพื่อปกป้องอาณาจักรนะครับพวกชนชั้นไพร่หรือสามัญชนพวกนี้เนี่ยจะเป็นผู้ที่มีอิสระในการดำเนินชีวิตของตัวเองนะครับก็คือถ้าหมดช่วงศึกสงครามเมื่อไหร่แล้วเนี่ยก็ก็คือออกมานะครับไม่ได้ทำอยู่ตลอดเวลาก็คือจะมีอิสระในการใช้ชีวิตนะครับไม่ได้ว่าเป็นทหารตลอดเวลานะไม่ใช่นะครับก็คือจะไปเป็นในช่วงเฉพาะที่มีศึกสงครามเท่านั้นนะโอเคเนาะอ่าอันนี้เนี่ยครูมีในเรื่องของลักษณะเขาเรียกว่ากฎหมายลักษณะโจรนะครับอันนี้เนี่ยครูเอามาให้นักเรียนดูเพื่อเป็นสาระเพิ่มเติมเนาะอ่าเดี๋ยวครูจะลองอ่านแล้วก็ลองถอดความให้นักเรียนฟังนะครับหรือว่านักเรียนคนใดเนี่ยอ่านไปแล้วเนี่ยสามารถถอดความได้เองก็เดี๋ยวเราลองมา คิดดูนะครับว่ามันตรงกันกับที่ครูเนี่ยอธิบายให้ฟังหรือเปล่าเนาะอ่าเดี๋ยวครูลองอ่านให้ฟังก่อนนะครับ บรรดาลูกขุนมูลนายไพร่ฟ้าและผู้ใดก็ดีที่อยู่บ้านนอกบ้านนาเมืองเล็กที่ตนอยู่ไกลเมือง เช่นเมืองเฉลียงเมืองสุโขทัยและที่อาศัยอยู่ไกลออกไปช่วงเวลาเดินทางประมาณ วันหนึ่งหรือครึ่งวันก็ดีผิว่ามีข้าในสังกัดท่านข้าท่านข้าวัดและข้าพระอุปัชฌาย์อาจารย์หนีไปอยู่ที่เรือนตนก็ดี มีคนเอาข้าท่านหนีมาอยู่ด้วยก็ดี ให้รีบคืนข้าท่านเก็บข้าท่านไว้ถือว่าผิดอาชญาของพระเจ้าแผ่นดินนะครูถึงตรงนี้ก่อนนะครับจากลักษณะกฎหมายตรงนี้เนี่ยเขาอธิบายว่านะครับใครก็ตามเนี่ยนะครับที่อาศัยอยู่ในเมืองเนี่ยลายล้อมนะครับลายล้อมกับเมืองหลวงที่มีระยะเวลาในการเดินทางตั้งแต่ครึ่งวันจนถึงหนึ่งวันนะครับครึ่งวันจนถึงหนึ่งวันซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนักเรียนเขายังไม่มี มาตรฐานในการบอกเวลาที่ชัดเจนนักเรียนจะอาจจะเคยได้ยินคำว่า เดินไปตรงนี้เพียงชั่วเวลาเคี้ยวหมากแหลกเคยได้ยินไหมอ่าเคยได้ยินเนาะใช่ไหมอ่าคำว่าชั่วหมากแหลกเนี่ยชั่วเคี้ยวหมากแหลกเนี่ยก็คือตีเป็นเวลาสักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานเวลาที่เขาใช้เทียบในสมัยก่อนนะครับแต่จากบันทึกกฎหมายตัวนี้เนี่ยเขาระบุว่าเดินทางโดยใช้ระยะเวลาแค่หนึ่งวันหรือว่าครึ่งวันเท่านั้นนะครับจากเมืองหลวงไม่ไกลไปจากนี้นะครับหากว่ามีข้านะครับอ่าข้าท่านหรือว่าข้าในสังกัดท่านก็คือ อ่าไพร่ในสังกัดของตัวเองเนี่ยนะครับหนีไปจากสังกัดเดิมนะครับไปอยู่กับคนอื่นนะครับไปอยู่กับคนอื่นหรือว่ามีคนอื่นเอามาฝากไว้นะครับแบบนี้เนี่ยต้องรีบคืนนะครับเพราะว่าเขาถือว่าข้าหรือว่าไพร่ในสมัยก่อนเนี่ยเป็นสมบัตินะครับเป็นสมบัตินะถ้ามีการหนีมาหรือว่ามีใครเอามาฝากไว้เนี่ยเราต้องรีบเอาคืนเจ้าของเดิมนะครับถ้าไม่รีบเอาคืนเนี่ยนะครับจะถือว่ามีความผิดนะมีความผิดมีความผิดยังไงอ่าเดี๋ยวครูอ่านต่อนะครับอ่านต่อเอาตรงวรรคที่บอกว่า ถ้าเลยพ้นไปแล้วสามวันนะอ่าเลยพ้นไปแล้วสามวันมีเบี้ยปรับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เบี้ยนะอันนี้พ้นไปสามวันนะปรับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เบี้ยแต่ถ้าหากว่านานไปจนเกินห้าวันไปแล้วนะครับปรับเพิ่มนะครับไม่ปรับ หนึ่งหมื่น และปรับเป็นเท่าไหร่เอ่ยปรับเป็น ห้าหมื่นห้าพัน เห็นไหม ห้าหมื่นห้าพัน หรือถ้าพ้นแปดวันไปแล้วนะครับถ้าพ้นแปดวันไปแล้วโทษไม่ใช่การปรับและจะเป็นการกล่าวโทษว่าลักทรัพย์แทนนะครับแล้วก็ให้มีการนำออกจากเวียงไปเลยก็คือไม่ให้อยู่ในเมืองนี้แล้วนะครับก็คือไล่ออกจากเมืองไปเลยนะครับถือว่ามีความผิดเห็นไหมครับมีความผิดนี่คือลักษณะของกฎหมายว่าด้วยลักษณะโจรเกี่ยวกับเรื่องของการลักทรัพย์ทรัพย์ในที่นี้หมายถึงข้าทาสบริวารนั่นเองนะครับครูเอามาให้ดูเนาะ ผู้สร้างหลักฐานเบื้องต้นนี้คือใครนะครับคนนั้นก็คือสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่สามหรือว่าไสลือไทยนะครับอันนี้เป็นชื่อเล่นของพระองค์ท่านนะครับ สาระที่สองนะครับสาระสำคัญของหลักฐานนี้คืออะไรนะครับกฎหมายลักษณะโจรเนี่ยเป็นกฎหมายในสมัยสุโขทัยนะครับ เป็นการกำหนดเนื้อหากำหนดบทลงโทษสำหรับผู้ที่กระทำความผิดนะคือในการลักทรัพย์นะครับทรัพย์ที่ครูพูดถึงนั่นก็คือเป็นเรื่องของข้าทาสบริวารนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการรักษาความสงบสุขของบ้านเมืองแล้วก็แสดงถึงความเจริญก้าวหน้าในด้านของนิติศาสตร์หรือว่าด้านการกำหนดกฎหมายขึ้นใช้ในสมัยสุโขทัยนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นจากหลักฐานที่ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะครับ อ่าต่อมาเนาะคำถามครูมีคำถามเล็กๆน้อยๆมาถามนักเรียนว่าให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันจำแนกกลุ่มนะครับที่เป็นชั้นปกครองแล้วก็ชนชั้นใต้ปกครองในสมัยสุโขทัยว่ามีใครบ้างนะครับอันนี้ครูเฉลยเลยแล้วกันเนาะก็คือกลุ่มที่เป็นชนชั้นปกครองก็คือครูอธิบายไปเบื้องต้นแล้วเนาะจากรูปภาพที่เอามาให้นักเรียนดูคร่าวๆใช่ไหมครับอ่ากลุ่มชนชั้นปกครองก็จะได้แก่พระมหากษัตริย์ขุนนางแล้วก็พระสงฆ์นะครับอ่าพระสงฆ์ส่วนอีกอันนึงก็คือกลุ่มชนชั้นใต้ปกครองก็จะได้แก่ไพร่กับทาสนั่นเองนะครับจริงๆแล้วครูต้องบอกก่อนว่าพระสงฆ์เนี่ย อาจจะไม่ใช่ชนชั้นปกครองโดยจริงๆสักเท่าไหร่นะครับจริงๆเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยอยู่ระหว่าง สองชนชั้นนะครับเป็นจุดเชื่อมนะครับเป็นจุดเชื่อมระหว่างชนชั้นปกครองกับชนชั้นใต้ปกครองนะครับนักเรียนจะสังเกตว่าการไปวัดทำบุญในสมัยก่อนเนี่ยนะครับทั้งพระมหากษัตริย์เองหรือว่าไพร่ทาสเองเนี่ยสามารถไปทำบุญในวัดได้นะครับอันนี้เขาไม่มีการกีดกันนะครับจะเห็นได้ว่าพระสงฆ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ชนชั้นปกครองโดยตรงนะครับแต่ว่าเป็นเหมือนจุดเชื่อมระหว่างสองชนชั้นนี้นะครับ อ่าต่อมานะครับจากหลักฐานข้างต้นสามารถวิเคราะห์สถานะและบทบาทของข้าทาส ในสังคมสมัยสุโขทัยได้อย่างไรบ้างนะครับเธอนักเรียนจะเห็นว่า ข้าทาสเนี่ยนะครับทาสจะแตกต่างจากไพร่นะนะแตกต่างจากไพร่นะไพร่เนี่ยนะครับถ้าหมดช่วงระยะเวลาเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยถ้าหมดช่วงสงครามนะครับไพร่สามารถมาประกอบอาชีพของตัวเองได้แบบอิสระเลยนะครับไม่ไม่ได้มีข้อผูกพันนะครับแต่ว่าทาสเนี่ยทาสนะครับทาสเนี่ยเป็นเหมือนทรัพย์สินนะถ้านักเรียนสังเกตดูจากกฎหมายที่ครูเอามาให้ดูใช่ไหมว่าถ้าใครขโมยทาสของเราไปหรือว่าทาสของเราเนี่ยหนีไปอยู่ที่บ้านใครเนี่ยคนนั้นถือว่ามีความผิดเขาเปรียบเสมือนว่าทาสเนี่ยเป็นทรัพย์สมบัตินะครับซึ่งทรัพย์สมบัติตัวเนี้ยไม่มีอิสระในตัวเองนะครับไม่มีอิสระในตัวเองนะมีหน้าที่ในการรับใช้หรือว่าภักดีต่อผู้เป็นเจ้านายนะครับไม่เหมือนกับไพร่นะอันนี้เนี่ยทาสนี่คือนายสั่งไปทำอะไรต้องไปทำไม่มีอิสระของตัวเองประกอบอาชีพเองก็ไม่ได้นะครับต้องประกอบอาชีพตามที่นายต้องการเท่านั้นเนาะนี่แยกออกเนาะว่าทาสกับไพร่เนี่ยแตกต่างกันยังไงใช่ไหมครับเนาะแยกออกเนาะ อ่าทีนี้เนี่ยจากหลักฐานข้างต้นเนาะจากจากกฎหมายที่ที่ครูให้ดูไปเนาะครับถ้าถ้านักเรียนไม่ทันเนาะนักเรียนย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าในในจารึกนั้นเนี่ยว่ามันเขียนว่ายังไงบ้างนะอันนี้ครูยกมาตรงหนึ่งนะครับอ่ายกมาตอนหนึ่งเขาบอกว่าค่าวัดและค่าพระอุปัชฌาย์ซึ่งเป็นค่าทาสที่มีผู้อุทิศถวายให้กับวัดตามประเพณีนะสามารถวิเคราะห์ความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่มีต่อสังคมสุโขทัยได้อย่างได้อย่างไรบ้างนะครับ วิเคราะห์ได้ว่ามันมีความสำคัญอย่างไรใช่ไหมในเรื่องของพระพุทธศาสนาก็คือในสมัยก่อนเนี่ยพระพุทธศาสนาในสังคมสุโขทัยเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างหนึ่งเลยที่ประชาชนเนี่ยนิยมทำบุญทำทานนะครับทำบุญด้วยข้าวสารอาหารแห้งหรือบางคนเนี่ยมีฐานะร่ำรวยมีทาสในปกครองเยอะๆก็สามารถยกทาสของตัวเองเนี่ยให้กับวัดให้กับพระนะครับเพื่อไปดูแลวัดไปดูพระดูแลพระได้นะครับซึ่งซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะถือว่าข้าทาสเนี่ยเป็นสมบัติถูกไหมจึงสามารถยกสมบัติตัวนี้ให้วัดหรือว่าให้กับพระที่ตัวเองเนี่ยนับถือนะครับอ่า อ่านี่กิจกรรมเนาะกิจกรรมอ่าแต่กิจกรรมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับไปไปตามงานเอาในคลาสรูมดีกว่านะครับเดี๋ยวครูจะไปแปะงานไว้ให้นะครับว่ามีงานอะไรบ้างที่นักเรียนต้องทำนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะทำเป็นฟอร์มขึ้นมาให้เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานของนักเรียนนะครับอ่าแต่วันนี้เนี่ยครูเอามาให้ดูคร่าวๆก่อนเห็นไหมอ่านี่เป็นใบความรู้นะครับนักเรียนสามารถศึกษาได้นะครับเดี๋ยวถ้าใครตามคลิปนี้ไม่ทันนะครับตามคลิปที่ครูเอามาให้ดูไม่ทันเนาะนักเรียนก็สามารถดูย้อนหลังในคลิปได้หรือว่านักเรียนไปศึกษาใบความรู้เพิ่มเติมจากคลาสรูมของครูได้นะครับอ่านี่เป็นใบความรู้นะครับ อ่าเห็นไหมอันนี้เป็นรูปที่ครูเอามาให้ดูตอนแรกนะครับที่จะเกี่ยวกับเรื่องของชนชั้นนะครับในสมัยสุโขทัยนะอ่าในสมัยสุโขทัยนี่ก็เป็นใบงานนะครับอ่าใบงานคร่าวๆเห็นไหมอ่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ สถานภาพกับบทบาทนะครับพระมหากษัตริย์มีบทบาทอย่างไรบ้างมีสถานภาพเป็นอย่างไรนะครับยกตัวอย่างพระมหากษัตริย์เนี่ยสถานภาพของพระมหากษัตริย์ก็คือเป็นอะไรครับเป็น ผู้ปกครองถูกไหมครับอ่าเป็นผู้ปกครองบทบาทก็คือดูแลทุกสุขของราษฎรนะครับอ่าอันต่อมาคือเจ้านายหรือว่า ราชวงศ์นะครับเจ้านายก็คือเหมือนเป็นญาติญาติของพระมหากษัตริย์นั่นแหละนะครับสถานภาพก็คืออยู่ในชนชั้นปกครองเหมือนกันนะครับบทบาทก็คือช่วยดูแลนะครับช่วยแบ่งเบาภาระของพระมหากษัตริย์นะครับดูแลนะความเป็น ความความเป็นอยู่ของราษฎรนะครับว่ามีความเป็นอยู่อย่างไรให้กินดีอยู่ดีนะครับอีกอันนึงก็คือขุนนางนะครับขุนนางเนี่ยสถานภาพก็จัดอยู่ใน ชนชั้นปกครองเหมือนกันนะครับบทบาทก็คือช่วยแบ่งเบาภาระของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับเพื่อดูแลทุกสุขของราษฎรอันต่อมาคือพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์พระสงฆ์เนี่ยสถานภาพบทบาทเนี่ยเขาอาจจะแบ่งว่าพระสงฆ์เนี่ยอยู่ในชนชั้นปกครองนะครับแบ่งว่าอยู่ในชนชั้นปกครองแต่ว่าไม่ได้เป็นปกครองจ๋าๆนะครับไม่ได้เป็นปกครองว่าต้องมีหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบซะทีเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือทำหน้าที่ในการดูแลยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเป็นเหมือนจุดเชื่อมระหว่างชนชั้นปกครองกับชนชั้นใต้ปกครองนะครับก็คือทำหน้าที่ในการยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้ความรู้เทศนาแบบนี้เป็นต้นให้กับทั้งราษฎรด้วยแล้วก็ให้กับตัวของพระมหากษัตริย์ขุนนางแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์เองนะครับอันต่อมาคือเรื่องของไพร่นะครับไพร่สถานภาพของไพร่นะครับสถานภาพของไพร่เนี่ยไพร่จัดว่าเป็นชนชั้นใต้ปกครองนะครับ มีหน้าที่ในการทำงานตามที่รัฐมอบหมายตามวาระต่างๆเช่นในยามของศึกสงครามนะครับพอหมดเชื่องพอหมดช่วงศึกสงครามแล้วเนี่ยไพร่สามารถ กลับมาประกอบอาชีพหลักของตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องเป็นทหารตลอดเวลานะครับอันนี้คือชนชั้นไพร่ส่วนอันสุดท้ายคือชนชั้นของทาสนะครับสถานภาพและบทบาทก็คือทาสเนี่ยจะแตกต่างกับไพร่ก็คือไม่มีอิสระในตนเองนะครับเป็นชนชั้นแรงงานไม่มีอิสระในตนเองนะครับ มีเจ้านายที่ตัวเองเนี่ยต้องรับใช้หรือว่าต้องสังกัดมูลนายนะครับอ่าต้องสังกัดมูลนายถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติของนายมีหน้าที่ในการจงรักภักดีต่อนายนะครับสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นะครับเพราะจัดว่าเป็นทรัพย์สมบัติเหมือนกันนะครับอันนี้พูดถึงชนชั้นนะครับทางสังคมของสมัยอยุธยาแล้วก็เป็นใบงานด้วยนะครับเป็นใบงานแต่ว่าเดี๋ยวครูเนี่ยจะทำเป็น Google Form นะครับ Google Form แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยไปตอบลักษณะของสถานภาพแล้วก็บทบาทของพระมหากษัตริย์ เจ้านายขุนนางพระสงฆ์ไพร่แล้วก็ทาสเนาะว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับตามที่ครูได้อธิบายให้นักเรียนฟังพอคร่าวๆไปเมื่อกี้นะครับ อ่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นใบงานแบบต่อเนื่องนะครับก็คือเดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยสรุปความสัมพันธ์นะครับสรุปความสัมพันธ์ว่าแต่ละชนชั้นเนี่ยนะครับแต่ละชนชั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันยังไงนะครับในสภาพสังคมนะครับเดี๋ยวก็จะทำเป็น Google Form เหมือนกันเนาะ อ่านี่ครูสรุปให้นะครับคำถามท้ายบทเรียนนะครับอ่าคำถามท้ายบทเรียนพูดถึงเรื่องของสภาพสังคมสมัยสุโขทัยว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับอ่าสภาพสังคมมีลักษณะเป็นอย่างไรสภาพสังคมในสมัยสุโขทัยเนี่ยส่วนใหญ่นับถือศาสนาอะไรเอ่ย ศาสนา ศาสนาพุทธนะครับซึ่งสามารถแบ่งกลุ่มคนออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันก็คือชนชั้นปกครองกับชนชั้นใต้ปกครองนะครับชนชั้นปกครองเนี่ยก็จะมีพระมหากษัตริย์ขุนนางพระสงฆ์ส่วนชนชั้นใต้ปกครองก็จะเป็นไพร่แล้วก็ทาสนั่นเองครับสังคมสุโขทัยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนะครับประชาชนเนี่ยจะได้รับการกล่อมเกลาจิตใจให้มีคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อมาอันที่สองนะครับ การแบ่งชนชั้นทางสังคมในสมัยสุโขทัยมีความสำคัญต่อความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมืองอย่างไรบ้าง การที่ชาติบ้านเมืองจะมีความมั่นคงได้ในนักเรียนนะครับมันก็จะต้องมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเองถูกไหมครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันออกไปเพื่อให้สังคมเนี่ยสามารถขับเคลื่อนเอาไปออกไปได้เช่นผู้ปกครองก็มีหน้าที่ในการบริหารจัดการประเทศนะครับว่าให้เป็นไปในลักษณะไหนส่วนชนชั้นใต้ปกครองก็มีหน้าที่ทำตามนโยบายที่ชนชั้นปกครองเนี่ยได้กำหนดออกมาเพื่อที่ใช้ในการขับเคลื่อนประเทศของตนเองนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของ ความเจริญในสุโขทัยเนี่ยว่ามันเจริญขึ้นมาได้ยังไงก็เนื่องจากว่ามีการแบ่งชนชั้นกันแบ่งหน้าที่การทำงานกันนะครับให้มีรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ สำหรับบทเรียนวันนี้เนี่ยก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวในคาบต่อไปเนาะในคาบต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนกันในเรื่องของ ความเชื่อในเรื่องของศาสนา นะครับในสมัยสุโขทัยนะครับในสมัยสุโขทัยนะครับว่ามันมีศาสนาอะไรบ้างมีศาสนาพุทธเพียงอย่างเดียวหรือเปล่านะครับจริงๆในสมัยสุโขทัยเนี่ยมีศาสนา ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับเดี๋ยวในชั่วโมงถัดไปเนี่ยครูจะมาอธิบายให้ฟังเนาะว่ามีศาสนาอะไรบ้างส่วนของคาบนี้นะครับเนื้อหาก็จบเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าก็จะมีงานเนาะที่ครูอธิบายไปแล้วคร่าวๆนะครับเป็นงานในคลาสรูมนะครับเดี๋ยวครูจะเอาไปแปะไว้นะครับให้นักเรียนได้ลองทำกันดูนะครับถ้าหากนักเรียนลองอ่านแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยไม่เข้าใจตรงไหนนะครับนักเรียนสามารถมาเปิดคลิปของครูเนี่ยดูย้อนหลังได้นะครับว่า มันมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับในสถานภาพแล้วก็บทบาทที่แตกต่างกันไปของแต่ละชนชั้นตามใบงานที่ครูได้มอบหมายให้นะครับนักเรียนดูย้อนหลังได้หรือถ้าใครไม่สะดวกดูย้อนหลังครูก็แปะใบความรู้ไว้ให้เหมือนกันนะครับแปะใบความรู้ไว้ให้เหมือนกันนักเรียนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่นักเรียนอยู่ด้วยกันกับครูจนถึงช่วงเวลานี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ